เต็มคำเลยครับตอนนี้เบ็ดอยู่ข้างในนะครับ กัดเป็น Hunter วี หก คันที่ใช้ก็จะเป็นคัน Nemesis พัดจากค่าย Hunter เนี่ยน้ำช่วงนี้น้ำคลองกำลังน้อยๆครับตีเลาะๆมีตัววิ่งออกมากัดเลยครับ Hunter วี หก ครับ คันก็จะคัน Nemesis พัดจากค่าย Hunter นะครับสายจะเป็นสาย พี อี สอง ของน็อตพัดครับ เนื้อยางเหนียวนุ่มชุ่มคอครับ วี หก ครับ สุดยอดฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ นี่มันอยู่จากนู้นเลยครับชายชายผักนู้นเลยครับ ตีเข้าไปลึกๆครับล้วงเข้าไปก็วิ่งออกมาตามมาเลยครับ